สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับทุกคนเลย วันนี้มาเจอกันหน้าเพจอีกแล้วเนาะ มา วันนี้เนาะพรก็มาแบ่งปันเรื่องราวดีๆในมหากาพย์90 วันเนาะ Day ที่ 49 แล้วเนาะเราก็มาเจอกันในทุกๆวันเลยเนาะวันนี้ก็เป็นอีกเนื้อหาหนึ่งเนาะที่พรตั้งใจมากๆเลยที่จะมาส่งต่อแบ่งปันให้เพื่อนๆในรูปแบบในลักษณะในสไตล์ที่พรเข้าใจแล้วก็สามารถเอาไปปฏิบัติ แล้วก็เกิดผลลัพธ์ในชีวิตเนาะก็เอามาส่งต่อให้เพื่อนๆเนาะฉะนั้นวันนี้ใครเข้ามาเจอพรใครเลื่อนฟีดอยู่เจอพรเข้ามาทักทายพูดคุยกันได้เลยมารับข้อมูลดีๆมารับอะไรดีๆเนาะไปเปลี่ยนแปลงชีวิตกันเนาะมาเป็นพลังงานด้านดีๆให้กันและกันมาส่งพลังมารับพลังด้านบวกๆให้กันและกันเนาะสำหรับไลน์นี้เนาะมา เข้ามาแล้วทักทายพูดคุยกับพรได้นะจ๊ะ ยินดีต้อนรับจ้ายังไม่เห็นคอมเมนต์ใครเนาะแต่ยินดีต้อนรับทุกลูกกระตาเลย เข้ามาแล้วอย่าลืมกดแชร์เรื่องราวดีๆนี่เนาะออกไปสร้างคุณค่าให้แก่ผู้คนบนโลกใบนี้เนาะมาเป็นแง่มุมด้านดีๆมาเป็นพลังงานด้านบวกๆให้ทุกที่ ที่เราเหยียบย่างใช้สอยอะเกิด เขาเรียกว่าอะไรไปปุ๊บเจอแต่เรื่องราวดีๆเจอแต่คนดีๆเจอแต่รอยยิ้มได้รับแต่ความสุข ความเบิกบานความราบรื่นสวยงามทุกอย่างเลยโอเคไหมเนาะมา สวัสดีจ้าเข้ามาแล้วทักทายพูดคุยกับพรได้เนาะยังไม่เห็นคอมเมนต์ใครเนาะแต่ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเลยและที่สำคัญใครเจอพรย้อนหลังเนาะก็สามารถกดแชร์เรื่องราวดีๆนี่ออกไปได้เหมือนกันนะจ๊ะ วันนี้เนาะพรขึ้นคอนเทนต์เอาไว้เนาะว่า เป็น day ที่ 49 เนาะเราจะมาคิดย้ำพูดซ้ำ ลงมือทำแบบวนๆไปทำซ้ำๆย้ำๆเกี่ยวกับอะไร ก็เกี่ยวกับกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนี่แหละทำเฉพาะ สิ่งที่เราต้องการให้เกิดขึ้นในชีวิตเรา ย้ำซ้ำทุกอากัปกิริยาทุกความคิด แค่เฉพาะกับสิ่ง ขออนุญาตเนาะลูกชายโยนผ้าอ้อมมาเนาะ เขาเรียกว่าอะไร ย้ำซ้ำอะวนลูปอยู่แค่กับสิ่งที่เราต้องการให้เกิดขึ้น เป็นอนาคตใหม่ของชีวิตเราเท่านั้น เนาะเดี๋ยวเราจะมาเข้าเนื้อหากันเลยสวัสดีจ้ายินดีต้อนรับทักทายพูดคุยกันได้นะจ๊ะวันนี้พรมาส่งต่อมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนั่นแหละเดี๋ยวพรขอเปลี่ยนเพลงให้เพื่อนๆแป๊บหนึ่งเนาะเราจะมาคุย เนื้อหาสาระกันเลยนะจ๊ะวันนี้บอกเลยว่าก็เป็นอีกแง่มุมหนึ่งที่เฮ้ย เราควรที่จะใส่ใจนะเราควรที่จะมองเห็นความสำคัญของการใช้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดในจุดตรงนี้นะ นึกออกไหม
ม
เดี๋ยวนะจ๊ะ แป๊บนึงนะจ๊ะ หนูรอแม่ตรงนี้ มาแล้วขออนุญาตดูแลลูกชายด้วยเนาะพอดี หลายๆคนจะรู้จักพรเนาะพรเลี้ยงลูกน้องเป็นเด็กอัจฉริยะเลี้ยงดูกันอยู่ที่บ้านนี่แหละเนาะเวลาว่างจากการเมื่อกี้ก็สอนการบ้านกันไปแล้วว่างจากการสอนงานสอนการบ้านเราก็จะมาเจอกันหน้าเพจหน้าเฟซเนาะเพราะว่างานออนไลน์อ่ะเป็นงานหลักของพรเลยพรก็ เป็นแม่ค้าออนไลน์เป็นคนที่ทำงานผ่านสื่อออนไลน์มาเข้าปีที่4แล้วโอเคไหมเนาะฉะนั้นวันนี้ สิ่งที่พรขึ้นคอนเทนต์เอาไว้ว่า คิดย้ำพูดซ้ำทำซ้ำๆทำย้ำๆทำวนๆไปเกี่ยวกับทุกสิ่งเลยไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ในแง่มุมไหนของชีวิตเราก็แล้วแต่ ถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่ ได้มีโอกาสมารู้จักกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดและก็โฟกัสใช่มัน โลกใบนี้เนาะกฎเนี่ยมันเป็นกฎวิทยาศาสตร์ก็พูดอย่างนั้นก็ได้เป็นกฎธรรมชาติก็พูดได้ แบบสารพัดที่คนจะให้คำนิยามแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือมันเป็นกฎที่ขับเคลื่อนทุกชีวิตทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้ให้ขับเคลื่อนไปในแต่ละวันในแต่ละวินาที แต่มีหลายๆคนเนาะด้วยสังคมสิ่งแวดล้อมพรก็เพิ่งมารู้จักกฎนี้ได้ไม่กี่ปี ก็ได้เปลี่ยนแปลงตัวเองตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาแต่ก่อนกูติดลบทุกอย่างเป็นคนคิดลบพูดลบนิสัยใจคอลบทุกอย่างพอมาเจอกฎนี้และรู้ลึกซึ้งได้มีโอกาสเปลี่ยนแปลงตัวเองเฮ้ยชีวิตมันเบิกบานมันสดใส มันมีอะไรดีๆมันมีอะไรเข้ามาสนับสนุนชีวิตเราเยอะแยะมากมายเลยถึงแม้ว่าวันเนี่ยเรายัง เป้าหมายบางอย่างยังไม่สำเร็จ แต่ถามว่าเป้าหมายหลายๆอย่างสำเร็จมามากมายก่ายกอง แล้วเราพอเราได้เป้าที่เราตั้งเอาไว้แล้ว เราก็ตั้งเป้าใหม่เพื่อให้ชีวิตเราขับเคลื่อนไปข้างหน้าต่อๆไป ตราบที่ชีวิตเราจะหาไม่ นึกออกไหมจ๊ะไม่ใช่แบบโอ้ยได้แล้วพอแล้วโน่นนี่นั่น คนเราเนาะต้องกินต้องอยู่ต้องขับเคลื่อนชีวิต ต้องเลี้ยงดูครอบครัวจริงไหมการได้บรรลุเป้าที่ตั้งเอาไว้แล้ว การตั้งเป้าหมายและขับเคลื่อนตัวเองพุ่งสู่เป้าหมาย เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ แต่ในระหว่างทางที่เราพุ่งตัวสู่เป้าหมาย เราจะต้องเดินทางไปด้วยความเข้าใจและ มีความสุขที่สุด เพราะว่าพรพูดไปบ่อยมากๆเลยเนาะความสุขเป็นกุญแจไขประตูทุกอย่างประตูแห่งทรัพย์สมบัติ ประตูแห่งชีวิตที่เป็นอิสระ ประตูแห่งแบบ ที่เราจะพบเจออะไรที่ มันอาจจะวนเวียนมาอยู่ในชีวิตเรา กี่ครั้งต่อกี่ครั้งไม่รู้ แต่เราไม่เคย เปิดประตูออกไปเจอ เปิดประตูออกไปรับ นึกออกไหมจ๊ะ ฉะนั้นวันนี้พรจะต้องบอกอย่างนี้ว่า สำหรับคนที่เจอพรใหม่อะเนาะอาจจะแบบว่าไม่รู้จักกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเลย สามารถไป search หาคลิปนิวรอนแล้วก็คลิปภาพยนตร์ The Secret ได้ แต่ถ้าคนไหนรู้จักแล้วก็สบายเลยเนาะเราก็จะเข้าใจกันได้รวดเร็วมากขึ้นเนาะพรต้องบอกอย่างนี้ว่า สำหรับการคิดย้ำพูดซ้ำทำวนๆไป มนุษย์เราเนาะทำอะไรมากมายก่ายกองเลยในแต่ละวัน แต่ว่าประสบความสำเร็จบ้าง ไม่ประสบความสำเร็จบ้าง เพราะว่าเรามีเรื่องให้คิดเยอะแยะ เรื่องเล็กเรื่องน้อยเรื่องใหญ่เรื่องจำเป็นหรือไม่จำเป็นต่อการดำเนินชีวิต ขอให้มันผ่านมากับชีวิตเรา ผ่านมาในผัสสะหูตาจมูกลิ้นกายเรา เราก็เก็บมาคิด เก็บมาทำบางทีเนื้อหาสาระไม่ได้เป็นประโยชน์ไม่ได้อะไรเลย แต่เราก็ยังย้ำยังวนยังซ้ำอยู่กับมัน มันทำให้ชีวิตเราอะจับโจทย์ไม่ได้ ไม่มีเป้าหมายที่แท้จริง วันที่พรได้เจอกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด พรได้ขัดกองขัดเกลาชีวิตตัวเองเยอะแยะมากมายเลย แล้วก็มีโอกาสแบ่งปันสิ่งดีๆ ให้คนอื่นด้วย ว่าเฮ้ย มันไม่ใช่แค่ว่าเราจะมาคิดแค่เรื่องของตัวเองนะ เราไม่ใช่แค่เราจะมาคิดทำอะไรจู่จี้จุกจิก ตลอดทางวันเราก็ไม่ได้ผลไม่ได้ประโยชน์อะไรเท่าที่ควร แต่ความจริงในใจเราลึกๆอะนะว่าเฮ้ยชีวิตเรามันน่าจะไปไกลมากกว่านี้ มันน่าจะมีอะไรได้มากกว่านี้ แต่ยังไงล่ะ แบบไหนล่ะ ก็ถามก็ตัวเองอยู่นะ พอวันหนึ่งที่เรารู้จักกฎนี่ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยเอาน้ำออกเนาะ เอาเนื้อไปเลยคือ คิดได้เห็นได้เจอเหตุการณ์นู่นเหตุการณ์นี้ได้ถ้าเรารู้สึกถึงโลกภายในเราได้ว่ามันเป็นตัวก่อกำเนิดการได้พบปะพบเจอโลกภายนอกได้ครอบครองอะไรบางอย่าง เราจะต้องโฟกัสโลกภายในของเรา คิดย้ำๆถึงเฉพาะเป้าหมาย และองค์ประกอบที่จะนำพาเราสู่เป้าหมายเท่านั้น หรือว่าการพูดก็พูดสื่อมาจากความคิดของเรา พูดถึง เป้าหมายพูดถึง สิ่งที่มันจะสนับสนุนเสริมส่งให้เราได้รับเป้าหมายเท่านั้น การลงมือทำก็เช่นเดียวกันก็ต้องทำสื่อผสานสัมพันธ์กับการคิดการพูด ให้มันซ้ำๆย้ำๆวนไป พรเคยพูดไปถึงเรื่องของเป้าหมายเนาะ เราอาจจะมีเป้าหมายในชีวิตในทุกด้านของชีวิตเลยหน้าที่การงานการเงินสุขภาพความรักครอบครัว แต่ว่าคนเราเนาะมนุษย์มีหัวจิตหัวใจมีความรู้สึกสะทกสะท้านมันเป็นธรรมดาที่เราจะไขว่เขวเราจะโน่นนี่นั่นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือการโฟกัสเป้าหมายใส่พลังไปที่เป้าหมายเรื่องอะไรก็ช่างมันอาจจะไม่สำคัญสำหรับคนอื่นแต่มันสำคัญสำหรับเรา นั่นก็หมายถึงว่าถ้าเราบรรลุถึงเป้าหมายมันก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่ยอดเยี่ยมของเรานึกออกไหมฉะนั้นวันนี้การที่เราอาจจะตั้งเป้าเยอะเราจะมีความสำคัญของเป้า ว่าจะให้เกิดขึ้นใน1อาทิตย์ใน1เดือนใน3เดือนใน6เดือนใน1ปี เราเรียงลำดับความสำคัญและเราก็พุ่งเป้า ไปถึงความสำคัญอันดับแรกพออันดับแรกเราบรรลุเป้าหมายแล้วบางคนอาจจะมุ่งเน้น ในเรื่องของการเงินเหมือนพรเนี่ยเนาะเพราะว่าพรต้องเลี้ยงดูแลลูก เราก็มุ่งเป้าว่าเราต้องมีอิสรภาพทางด้านการเงิน เราก็มุ่งไปเลยแต่ถามว่าเฮ้ยเอาอย่างเดียวเลยเหรอพรบางครั้งการที่เราประสบความสำเร็จเรื่องชีวิตคู่ เรื่องอะไรหลายๆอย่างเรื่องครอบครัว มันก็มาสนับสนุนให้เรามีกำลังใจนะ ก็ไม่ได้หมายถึงว่าพุ่งเป้าจริงอยู่แต่เรื่องอื่นๆคือตัวที่จะมาสนับสนุนระหว่างทางที่เราพุ่งเป้าไปนึกออกไหมก็ไม่ใช่แบบโอ้โหเรียวเพรียวสักขนาดนั้นทุกอย่างมันเป็นองค์ประกอบของกันและกัน แต่เราจะต้องระลึกถึงเป้าหมายจุดหมายเส้นชัยของเราเอาไว้ทุกลมหายใจทุกขณะความคิด ทุกการพูดการกระทำโลกภายในตาในประสาทสัมผัสภายใน ต้องอยู่ที่เป้าหนึ่งเดียวของเราสำเร็จแล้วหนึ่งเป้าไปเป้าที่สองสำเร็จแล้วเป้าที่สองไปเป้าที่สามแต่ก่อนพรตอนรู้จักกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดใหม่ๆ พรจะ เรา alert อะเนาะเราก็จะตั้งเป้าสเปะสปะจะเอามันซะทุกอย่างคิดว่าแบบฉันสายเสกไงแต่ความจริงมันไม่ใช่เลยมันเป็นการแยกแบ่งทอนกำลังแห่งการโฟกัสของเราออกไป สมมุติว่าการโฟกัสของเรามัน 100% ถ้าเราตั้ง3เป้าเนี่ยอย่างน้อยมันก็ต้องอย่างละ30กว่าเปอร์เซ็นต์แค่นั้นคือมันไม่เต็มที่ก็เหมือนเราทำตัวเป็นเป็ดน่ะบินได้เดินได้ว่ายน้ำได้แต่ไม่เก่งนึกออกไหมฉะนั้นมีเป้าเยอะได้แต่ต้องคิดย้ำพูดซ้ำทำวนๆไปกับเป้าแรกให้มันสำเร็จก่อนต่อไปเป้าที่2สำเร็จไปเป้าที่3แต่ในระหว่างทางเราก็จะต้องรักษาสมดุล ทั้งเรื่องของหน้าที่การงานการเงินความรักของเราสุขภาพของเราครอบครัวของเราการมีเหลือๆกลับคืนสู่สังคมเพราะว่าวงล้อชีวิตทั้ง6วงล้อที่พรพูดมานี่แหละเป็นตัวสนับสนุนทุกๆเป้าหมายของเราเราจะเอียงกระเทเลไปเป้าเดี๋ยวมุ่งแต่เป้านั่นเป้าเดี๋ยวเราไม่เอาใครเลยอะไรเลยไม่ใช่ทุกสิ่งคือองค์ประกอบ แต่เป้าเราจะอยู่ในหัวอยู่ในทุกมโนนึกคิดของเรา นึกออกไหมจ๊ะเนาะพรก็อยากฝากทุกคนเอาไว้ด้วยเนาะหลายๆคนแบบเป้ามากสเปะสปะแล้วก็ไม่เกิดผลสำเร็จ ที่มันวัดผลได้ 100% น่ะที่แบบว่ามันไม่มีห่วงอะไรแล้วอะ พรก็เป็นคนหนึ่งที่ยังเดินทางอยู่บนเส้นทางของกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดแล้วก็ไม่เคยละเลยที่จะมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้เพื่อนๆเนาะเราจะเดินทางเข้าสู่เส้นชัยไปด้วยกันไม่ว่าวันนี้เราทุกคนจะมีเป้าหมายแบบไหนก็แล้วแต่เรามาเป็นพลังด้านดีๆให้กันและกันในทุกๆครั้งที่เราเจอกันเรามาพัฒนาตัวเองกับทุกเรื่องหน้าที่การงานการเงินหน้าตารูปลักษณ์ ทุกสิ่งทุกอย่างเราพัฒนาได้และส่งสิ่งดีๆส่งต่อเรื่องราวดีๆให้ทุกคนได้ ตราบ จนกว่าชีวิตเราจะหาไม่ เนาะพรเป็นคนหนึ่งนะที่ตั้งจิตตั้งใจว่า เมื่อเราแบบมีอิสรภาพ ทางด้านร่างกายและจิตวิญญาณอย่างแท้จริงพรก็จะเป็นอีกแง่มุมหนึ่งที่เป็นแสงสว่างให้ทุกๆคน ในรูปแบบในลักษณะที่พรรักพรชอบนี่แหละเนาะฉะนั้นถึงแม้ว่าวันนี้เราจะเป็นมุมเล็กๆเป็นแสงสว่างเล็กๆแต่บอกเลยว่าเรา เป็นแสงสว่างอยู่ทุกวินาทีมันเจิดจ้าอยู่ทุกวินาทีขอให้ทุกคน ที่มาเจอพรจงโชคดีแล้วก็มีความสุขแล้วก็ได้รับรู้ได้เจอสิ่งที่ดีได้เจอคนที่ดีได้รับสิ่งที่ตัวเองมุ่งมั่นปรารถนามาฉับพลันทันด่วน เนาะแล้วก็มาเป็นแสงสว่าง ในด้านดีๆไปด้วยกันนะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนเนาะโชคดีแล้วก็มีความสุขแล้วก็รวยๆเฮงๆปังๆสุขสมมุ่งมั่นปรารถนา ตั้งเป้าหมายอะไรก็สำเร็จง่ายสำเร็จไว เร็วกว่าแสงไวกว่าแสงเร็วกว่ากระพริบตานะจ๊ะเดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่เดย์ต่อไปในวันพรุ่งนี้วันนี้ก็ขอให้ทุกคนรวยรวยโคตรรวยรวยโคตรรวยแล้วก็รวยรวยรวยท่องไว้ให้ติดใจความรวยไม่ใช่เรื่องผิดความรวยเงินเป็นค่ากลางของสังคมโลกเงินจะเป็นตัวขับเคลื่อนชีวิตเราในหลายๆแง่มุมเงินเราเป็นผู้ให้ค่าถ้าเราเห็นค่าเขาในด้านดีเขาก็จะมาสนับสนุนชีวิตเราในด้านดีอยู่ตลอดเวลาโอเคไหมเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็มีความสุขมากๆจ้า